ผมกำลังจัดสายอยู่เชือกยาวเหลือเกิน นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ พี่จะยาวไปไหน On Cloudboom Strike ครับ จะเป็นยังไงบ้าง เรามาตามกันในคลิปนี้นะ เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ On Cloudboom Strike กว่าผมจะเก็บเชือกเข้าไปได้นี่ใช้เวลานานเลย จุดสังเกตจุดแรกเลยนะ ที่ผมได้คู่นี้มาแล้วผมก็รู้สึก คือ ราคาเนี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท คือพี่เขาแถมเชือกมายาวขนาดเนี้ย คือยาวมากอะดูดิ นี่ร้อยเชือกถึงแบบ runner loop แล้วนะ ยังยาวขนาดนี้อะ คือ มัดทบเดียวไม่ได้อะต้องมัดสองทบอะครับ เป็นจุดเด่นไหม ไม่มั้ง เออ ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมยาวขนาดนี้นะครับ โฟมในรุ่นนี้นะครับ On Cloudboom Strike เนี่ยนะครับ ใช้ Helion เอช เอฟ หรือ Hyperfoam Helion เอช เอฟ Hyperfoam นะครับ ขึ้นรูปแบบ CloudTec ซึ่ง มันแทบจะไม่เหลือความเป็น CloudTec แล้วอะ CloudTec หน้าตาเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวหยิบรุ่นนี้ให้ดู นี่คือ Cloudboom Echo นะครับ เอ่อ ถ้า เดี๋ยวนะมันเป็นรุ่นที่สองอะ รุ่นที่สอง Cloudboom Echo นี่คือรุ่นที่สองนะครับ นี่คือ CloudTec นะ นี่ขึ้นรูปแบบนี้ แต่นี่คือ CloudTec มาในยุคหลังๆ อยู่ใน Cloudboom Strike นะครับ หารูไม่เจอแล้ว จะเรียกว่าขึ้นเป็นรูป CloudTec ดีไหม มันก็ยัง มันก็ได้อยู่นะ มันก็ยังพอมีเห็นเป็นบล็อกบ้างเล็กๆนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะ ก็เขาบอกว่าขึ้นเป็น CloudTec เราก็ CloudTec แล้วกันนะครับ อันนี้คือรุ่น รุ่นที่สองนะครับ เป็น Racing Shoe ของ On ในรุ่นที่สองนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ไม่ใช่รุ่นสองสิ มันเป็น มันเปลี่ยนชื่อไปเลยนะ เป็น Cloudboom Strike นะครับ จุดเด่นก็คือใช้โฟมที่เป็น Helion Hyper Foam นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้รุ่นที่สองเนี่ย มันใช้ Helion เฉยๆ ยังไม่ขึ้นเป็น Hyper Foam นะ มันมีรุ่นสามด้วยนะ แต่ผมมันไม่มี ผมเลยหยิบรุ่นสองมา ทีนี้ไอ้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ของรองเท้ารุ่นนี้ นั่นก็คือตัว midsole ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆ midsole ของรองเท้าที่เป็น super shoe เนี่ยครับ มันจะมีแผ่นคาร์บอนคั่นอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่ในรุ่นนี้เนี่ย ไอตัว Cloudboom Strike เนี่ยครับ midsole ของมันเนี่ยถอดออกมาได้นะ มันเป็นแบบนี้เลย ถอดออกมาแบบนี้เลย นี่ดูสินะครับ คอนเซปต์ของเขาคือเอา midsole ถอดออกมานะครับ เห็นไหม midsole จริงๆ แล้วตรงนี้เข้าไปข้างในก็จะเห็นแผ่นคาร์บอนเลยนะครับ เห็นปะ คาร์บอน midsole insole รวมตัวกัน แล้วก็มี แผ่นมี midsole อีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมก็เป็นแผ่นคาร์บอนเลยนะครับ ตัดไอตัว ผ้าปกติถ้าเป็นพวกรองเท้าที่เป็น ที่เป็นรองเท้า racing อ่ะมันจะมี เอ่อ มันจะมี มันจะมีผ้า อีกชั้นหนึ่งอ่ะ ระหว่าง ชั้นโฟม midsole กับเท้าของเรามันจะมีผ้าบางๆอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมอันนี้เขาตัดทิ้งไปเลยตรงนี้ก็ไม่ใช่ผ้านะครับเนี่ยอันนี้เป็นชั้นเป็นจับเป็นเนื้อโฟมเลยนะ แล้วก็ เอาคาร์บอนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาโฟม midsole อีกก้อนหนึ่งใส่เข้าไปแทนนะครับแล้วก็ตัดไอ้ผ้าบางๆนั้นทิ้งจะลดน้ำหนักของรองเท้าลง แต่แล้วสองเราจะเห็นเลย ว่ามีแผ่นคาร์บอนยาวเต็มแผ่นตั้งแต่หัว ตั้งแต่ด้านหน้าเท้านะเห็นไหม จนถึงส้นเท้าแบบนี้นะครับเห็นชัดๆแบบนี้เลย จุดเด่นของเขาก็คือนี่แหละ ใช้ การถอด midsole ออกมาครับนี่คือ midsole ที่เป็นโฟม Helion เอช เอฟ หรือ Hyper Foam นั่นเองนะครับดูดู ฟังเสียงการตอบสนองของโฟม ปักปักเลยนะนี่นะครับ อ่าแล้วก็หน้าผ้านะครับหน้าผ้าของรุ่นนี้นะครับ Cloudboom Strike เนี่ยก็เป็น Engineer Mesh นะครับที่โปร่งแล้วก็ บางมาก เพื่อนๆเห็นนิ้วผมนะเห็นนะเออใส่ถุงเท้าอะไรก็เห็นเลยอะ รองเท้าก็จะเปลี่ยนสีไปตามของถุงเท้านะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยข้างในโฟม เดิมเป็นสีส้มเห็นไหมข้างใน ก็จะเห็นโปร่งเข้ามาข้างด้านในเป็นสีส้มเลยนะเนี่ยมันโปร่งมากจริงๆครับโปร่ง แล้วดูด้านข้างสิ ไอตัวชั้น midsole เนี่ยมันขึ้นมาถึงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆก็จะเห็นเพราะ upper มันโปร่งมันก็จะเห็นชัดนะครับ ทำให้รองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักที่เบานะครับเบามากๆ ก็จุดเด่นมีอยู่สองเรื่องนะครับก็คือชั้นโฟมแล้วก็ตัว upper ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรบ้างล่ะเชือกพูดไปแล้วนะที่ยาวขนาดนี้แต่เชือกเขาเหนียวนะแล้วเขาผสมเป็นซิลิโคนเข้าไปด้วยครับ เออเชือกสองด้านด้านหนึ่งก็เป็นผ้าธรรมดาอีกด้านหนึ่งจะเป็นซิลิโคนนะครับซึ่งมันก็จะช่วย เวลาที่เรามัดเชือกอ่ะแล้วมันก็จะมีโอกาสหลุดยากขึ้นนะครับซึ่ง เออมันก็หลุดอยู่ดี <laughs> ผมก็ไม่จะพูดยังไงอ่ะ ผมวิ่งมันก็หลุดอยู่ดี <laughs> อ่ะไม่รู้ผมอาจจะมัดไม่ดีก็ได้นะมันก็หลุดอยู่ดีนะครับโอเคลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับแล้วก็จับเนื้อผ้าดูพรีเมียมมากๆนะ แล้วก็นี่นะครับรอบข้อเท้าด้านในก็จะบุนุ่มนะครับ บริเวณแค่ ตรงตะตะตุ่มของเรานะ แต่ด้านบนตรงนี้ก็จะบางหมดเลยนะครับก็ลดน้ำหนักลงให้มากที่สุดนะครับลดหมด ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับก็พยายามลดให้หมดนะครับช่วยลดความยาวเชือกลงด้วย <laughs> พูดอีกแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เอาสเปคของรองเท้าคู่นี้นะครับ Cloudboom Strike เนี่ยส้นเท้านะครับสูงที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับหน้าเท้าสูงที่ สามสิบห้าจุดห้า drop คู่นี้อยู่ที่ สี่ นะครับน้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ สองร้อยสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส แล้วก็ราคาขายที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แพงใช่ไหม แพงนะ ผมจะบอกว่าคู่นี้ตอนออกมาใหม่ๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะเพื่อนๆ Cloudboom Echo เนี่ย แพงกว่า Cloudboom Strike อีกนะ นี่ตอนนั้นที่ออกมาคู่นี้คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ผมอะส่วนตัวนะ ผมชอบดีไซน์คู่นี้ คือรู้สึกว่ามัน มันมีเอกลักษณ์ของ On ที่ยังคงอยู่อะแต่คู่นี้คือเอกลักษณ์ของ On มันหายไปแล้วอะ ไอความเป็น CloudTec แบบเนี้ยไอเนี้ยไอบล็อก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 ตรงเนี้ยมันหายไปไง อยากให้เขากลับมาทำแบบเนี้ย คือเปลี่ยนวัสดุอะทุกอย่างนะเปลี่ยนให้หมดเลยนะ ใช้เอ่อ Hyperfoam Helion นะครับ upper ทำให้บางนะครับ ทำทุกอย่างให้มันแบบบางหมดเบาแล้วก็ยังกลับมาใช้โครงสร้างแบบเนี้ยนะครับ อ๋อแล้วก็คู่นี้แผ่นไม่ใช่คาร์บอนนะ แผ่นเป็น Speedboard เป็น Speedboard คาร์บอน infuse นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สองร้อยสามสิบสี่ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ นี่ยังอยากได้ ยังชอบคู่นี้อยู่เลยนี่ยังเก็บไว้เลยเนี่ยไม่ขายนะครับ เก็บไว้ชอบใส่เที่ยวหล่อเวลาใส่คู่นี้ไปแล้วผมหล่อมากนะครับ โอเค อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึง outsole เลยเนาะ เออ outsole ของ Cloudboom Strike นี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่บริเวณหน้าเท้าตรงนี้ด้วยนี่แบบนี้เลย เว้าตรงกลางไว้นะครับ แล้วก็มีบริเวณส้นเท้า ผมว่ามีนะ เนี่ยมี แต่เป็นสีขาวก็เลยมองไม่ค่อยเห็นชัดมากนะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ On จริงๆถือว่า เอ่อ เขาปรับมาใหม่แล้วทำดีขึ้นนะครับ ถือว่าทำดีขึ้นนะ อันนี้ถือว่าพัฒนา นะครับ คือการปิดร่องทั้งหมด อันนี้คือ รองเท้าในรุ่นแรกๆของ On นะครับ จะเห็นเป็นร่องแบบนี้เลยเห็นไหม เป็นช่องๆเลย แล้วหลายๆคนคงจะมีปัญหาหินเข้าไปติด อะไรเข้าไปติดบ้างก็ไม่รู้เนี่ย มีนะครับ พอมารุ่นหลังๆนี่เขาปิดมิดไม่เหลือเลยฮะ ปิดหมดนะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยพัฒนาดีนะปิดรูไปเลย จะได้ ตัดปัญหาเรื่องก้อนหินก้อนกรวดอะไรพวกนี้ไปติด ผมติดอะไรติดรู้ไหมของผมมี Cloud โฟร์ รุ่นสี่มั้ง เป็นน็อตตัวใหญ่ๆประมาณเนี้ยเพื่อน <laughs> น็อตแบบนี้เลยนะเว้ยไม่ติดเข้าไปตรงเนี้ย โอ้โหแบบติดเข้าไปเป็นบล็อกปิดติดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ แกะออกแทบไม่ได้นะฮะ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับ หลังจากที่ใส่คู่นี้ Cloudboom Strike คู่นี้นะครับ ทดสอบกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมเชิญเลยครับ โอเคเพื่อนๆครับ ได้ลองแล้วนะครับสำหรับตัว On Cloudboom Strike นะฮะ เป็นยังไงบ้างการสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมเลือกที่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส มานะครับ ซึ่งพอผมใส่แล้วเนี่ยเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันยาวไปหน่อยหนึ่ง อืม คือถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ หรือว่ารองเท้า On เองด้วยก็ตามเนี่ยนะครับ คู่นี้ผมว่ามันยาวไป ก็คือเราอาจจะลดไซส์ลงมาสักครึ่งไซส์ก็น่าจะได้นะครับ เท้าผมมายาว ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ แล้วผมก็เลือกไซส์อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนก็คือตรงกับ สิบ ยู เอส เลย ด้วยความที่หน้าผ้าของรองเท้าคู่นี้มันบาง บางมากเลยนะ แล้วก็บริเวณรอบข้อเท้าตรงส้นเท้าเนี่ยนะครับ มันก็มีโฟมบุนุ่มมาเพื่อกระชับส้นเท้าของเราเนะไม่ให้เท้ามันหลุดเนี่ย มันก็ไม่ได้หนามากนะครับพอลองสวมลองใส่เข้าไปแล้วเนี่ยโอเคเลย หน้าเท้าเนี่ยกว้างยืนได้สบายนะครับ ขยับนิ้วเท้าได้อิสระนะครับ แล้วก็ส้นเท้าก็กระชับติดเท้า แต่สิ่งที่ผมเจอคือผมคิดว่าคู่นี้ถ้าเกิดเราลดลงมาสักจุดห้าเนี่ยมันน่าจะดีกว่า มันน่าจะกระชับเท้ามากกว่านี้นะครับ ผมใส่ที่ สิบ สิบ ยู เอส ตรงไซส์ เอ่อ ตรงไซส์ผมบอกก่อนผมบวกมา หนึ่งจุดห้า นะถ้าผมบวกมาแค่หนึ่งเซนน่ะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือ เก้าจุดห้า ยู เอส เนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าหน้าผ้าเขาบาง มันเลยเหลือพื้นที่บริเวณหน้าเท้าเยอะ แล้วก็พอเหลือเยอะปุ๊บเนี่ยไอ้ส้นเท้ามันก็เลยมีโอกาสหลุดได้นะครับ ก็พยายามแก้ไขโดยการมัดเชือกให้แน่นขึ้นอะไรเงี้ย มันไม่ได้ช่วยให้มัน เอ่อได้ดีเท่ากับถ้าลดลงมา ผมคิดว่าน่าจะดีกว่า ลดลงมาเหลือสัก เก้าจุดห้า มันเหมือนรุ่น Cloud Monster สองอ่ะ เพราะไอ้ Monster สองอ่ะรุ่นแรกเนี่ยผมเลือก สิบ ยู เอส มาผมบวก หนึ่งจุดห้า มาแล้วมันโอเค แต่พอมาในรุ่นสองเนี่ยครับผมบวก หนึ่งจุดห้า จริงนะ แต่ด้วยหน้าผ้ามันบางลง พอมันลด ถ้าคิดว่าถ้าลดลงมาสักจุดห้าน่าจะดีกว่านะครับ เหมือนกันเลยในคู่นี้นะครับ Cloudboom Strike สอง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเอ่อใครเคยใส่ Cloudboom Echo มานะเอ่อผมข้ามรุ่นสามไปนะ ผมไม่ได้ใส่รุ่นสาม ผมใส่รุ่นสองนะครับ Cloudboom Echo รุ่นสอง แล้วถ้าสนใจจะมาซื้อตัว Cloudboom Strike เนี่ยก็แนะนำลดลงมาสักจุดห้าหรือว่าไปลองที่ร้านก่อนดีที่สุดนะครับ ลองที่ร้าน M Lab แบบนี้ก็ได้ M Lab ก็มีนะครับ ที่ Run to Paradise ก็มีที่อาวานินก็มีนะครับ เรื่องการสวมใส่ก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่าใส่สบายนะครับ มีแค่เรื่องเชือกรองเท้าที่ยาวไปนิดนึง พยายามมัดหลายทีแล้ว ต้องมัดประมาณสักสองทบอะถึงจะเอาอยู่นะครับ เพราะมันยาวเกินไปหน่อยนะโอเค เรื่องการสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าหน้าผ้านี่โปร่งมากโล่งมากนะครับ ตอนนี้แบบเราใส่ถุงเท้าสีอะไรเนี่ยเขาเห็นหมดเลย คือรองเท้าผมเป็นสีขาว ผมเลยต้องเลือกถุงเท้าสีขาว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมันจะดูไม่สวยนะฮะ เอ้ยแต่จริงๆถ้าเกิดผมเอาถุงเท้าสีส้มมาก็น่าจะดีนะ เพราะว่ารองเท้ามันเป็นมันตัดกับสีส้มด้วยนะ เออ เดี๋ยวลองดูครั้งหน้ากันละกันนะครับก็มาต่อกันที่ตัวโฟมนะครับ พื้นโฟม feeling ในการสวมใส่รองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสลองตัว Helion เอช เอฟ ซึ่งอยู่ใน Cloud Monster Hyper มันจะอยู่บริเวณด้านหน้านะ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นแบบเต็มๆแผ่นแบบนี้มาทั้ง ตั้งแต่ต้นตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้าแบบนี้นะครับ ไม่ใน Hyper เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่า คู่นั้นมันใหญ่แต่น้ำหนักมันเบา คู่มันใหญ่ พอๆกับ Monster นะ แต่เบากว่า Monster อีก พอมาคู่นี้ปุ๊บนี่เบาสุดเลยนะ เพราะว่าโฟมเนี่ยมันใช้ Helion เอช เอฟ เต็มๆเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้าเลยเอ่อ feeling ของโฟมนะครับ นุ่มเด้ง ตอบสนองดีมาก ไม่กระด้าง ไม่ firm อ่ะ มันนุ่มเลยฮะ คือ ใส่คู่นี้เดินอ่ะลำบาก แล้วผมก็คือระหว่างที่เดินก็คิดเหมือนกันนะว่า คือมีลูกค้าประเภทที่อยากได้รองเท้า On นะ แล้วก็เดินเข้ามาแล้วจิ้มแบบว่าถามพนักงานขายว่าเอาคู่ที่แพงที่สุดมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาคู่ แล้วพนักงานขายก็ชี้คู่นี้ให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วผมก็นั่งคิด แล้วเขาเดินได้ยังไงวะ คือผมใส่เดินไม่เดินไม่สบายเลยอ่ะ พื้นรองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบนุ่มเด้งอ่ะ สไตล์เนี้ยมันเดินลำบากเดินยากครับ คู่นี้ก็เป็นเหมือนกัน คือใส่ใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าลำบากหน่อยเนี่ย นี่แค่เดิน คือผมใส่คู่นี้มาทำงานตั้งแต่เช้าไง แล้วก็มารีวิวอะไรเงี้ย เอ่อ มันเดินแล้วมันเดินยากอ่ะ เดินยาก มันไม่ได้ยากมากนะ แต่เดินแล้วไม่สบายอะครับ นะ เพราะนั้นคู่นี้ก็คือมันเหมาะสำหรับใส่วิ่งจริงๆนะ feeling นุ่มเด้งแบบนี้มันเหมาะกับการใส่วิ่งมากๆนะครับ ตอบสนองดีดีมากเลย feeling ตอนที่ใส่คู่นี้วิ่งช้าๆ easy pace นะครับ ต้องใช้พลังในการ control นิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ control ยากมาก เพราะว่าโฟมไม่ได้ยวบขนาดนั้น พอวิ่งความเร็วเร่งความเร็วขึ้นมานะครับ รองเท้าตอบสนองดีนะครับ ตอบสนองทุกจังหวะก้าวที่เราลงเลย กระทืบปุ๊บไป กระทืบปุ๊บไป ตอบสนองกลับเสมอ ผมว่าสู้คู่แข่งได้สบายๆแล้ว On ในเวลานี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรองเท้า ตัวที่เป็น Racing Shoe ของ On นะครับ ก็จะมี Cloudboom Echo ผมก็ไม่ได้ลองรุ่นสามไง แต่ตอนที่ผมลองรุ่นสองอ่ะ Cloudboom Echo เนี่ย เรารู้เลยว่ามัน สู้กับคู่แข่งลำบาก เพราะว่า feeling ของโฟมเนี่ยมันก็ firm แน่นนะครับ ตอบสนองดีพอประมาณ แต่ว่าแล้วแผ่นมันก็ไม่ได้เป็นคาร์บอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เออ แต่มาคู่นี้ปุ๊บเนี่ยเขา redesign กันใหม่ ดีออกแบบกันใหม่ ปรับกันใหม่นะฮะ เลยกลายมาเป็น Cloudboom Strike คู่นี้แหละ ตอบสนองดีนะครับ จังหวะก้าว ยิ่งวิ่งเร็ว ยิ่งสนุก คำนี้จะอยู่ใน super shoe แทบทุกคู่เลยนะ ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งสนุก ถ้าวิ่งช้าจะไม่ค่อยสนุกมากนะครับ ลื่นไหลดีมากไหมคู่นี้ ผมว่า พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ ก็มี rocker shape นิดนึงบริเวณด้านหน้านะครับ พอใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ฝากสังเกตไว้นิดนึงก็คือ drop คู่นี้อยู่ที่ drop สี่นะครับ drop ออกไปทางต่ำและเริ่มจะต่ำแล้วนะครับ ถ้าวิ่งของเราก็จะใกล้เคียงกับการเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ จุดที่เพื่อนๆต้องระลึกไว้ก็คือว่าถ้า drop มันอยู่ที่สี่เนี่ยแล้วเราไม่เคยใส่รองเท้าที่ drop ต่ำขนาดนี้มาก่อน เช่นเพื่อนๆอาจจะเคยใส่ drop แปดนะครับ drop สิบมาอะไรแบบนี้แล้วมาเจอ drop สี่เนี่ยเดี๋ยวน่องมันจะเริ่มตึง อันนี้ต้องฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับ รองเท้า racing คือรองเท้าทุกประเภทแหละไม่ใช่ racing หรือรองเท้าคู่นี้หรอกถ้า drop มันเริ่มต่ำลง drop สี่อย่างเงี้ย หรือถ้าถอยลงไป drop สอง drop ศูนย์เนี่ยมันจะมีโอกาสที่น่องเราจะเริ่มทำงาน กล้ามเนื้อในน่องบางจุดเนี่ยนะครับที่เราไม่เคยได้ใช้งานมันเนี่ยกล้ามเนื้อมัดเล็กๆเนี่ยนะครับที่เราเคยใส่รองเท้า drop สูงๆมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานเขาเนี่ยพอมารองเท้าที่ drop ต่ำลงมาสักสี่หรือว่าถอยลงไปอีกเนี่ยมันจะเริ่มใช้งานเยอะขึ้น อันนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับใครไม่เคยใส่รองเท้าที่ drop ค่อนข้างต่ำนะครับ ก่อนจะมาลองคู่นี้ก็ใส่คู่นี้วิ่งอาจจะไม่ต้องแบบหักโหมมากนักอะไรเงี้ยถ้าใส่แบนแข่งใส่แล้วไปลงแข่งวันแรกเลยนี่ไม่ควรนะฮะอย่านะครับ ใส่วันแรกอาจจะสักห้าโลพออย่างเงี้ย สองสาม โลพอก่อนนะเพื่อให้ดูว่าเออน่องเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือไอ้จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้ครับเพื่อนๆครับ ไอ้ตัว midsole insole insole ของเขาอ่ะ มันคือชั้น midsole อ่ะ มันก็ให้ความรู้สึกที่แปลกดีนะ แต่ ถามว่ามัน มันจะแตกต่างจากรองเท้าคู่อื่นมากไหมผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับก็ยังรู้สึกว่าเออ มันก็มันก็เป็นกิมมิคหนึ่งของเขาแต่ตอนเอามาใส่วิ่งจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรว่ามันจะประหลาดกว่าคนอื่นเลยอันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดใครๆแบบกังวลอยู่ว่าไอ้ feeling มันจะแตกต่างจากรองเท้าวิ่งคู่อื่นมากไหมเพราะว่า insole มันถอดออกมาได้อะไรเงี้ย midsole มันถอดได้อะไรเงี้ยครับก็แจ้งไว้เพื่อทราบกันแล้วกันนะว่ามันไม่มีผลเท่าไหร่นักนะครับก็ใส่วิ่งได้ตามปกติเลยนะฮะทีนี้ไอ้เจ้าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ Cloudboom Strike เนี่ย full marathon แน่นอนนะครับผมว่าคู่นี้แม่งเอาอยู่ support ดีขนาดนี้นะมันจะมีการ support ด้วยนะโฟมหนานะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา ตอบสนองดีนะครับ full marathon ผมว่าได้ half marathon ได้ นะ สิบ เค ได้ ได้หมดแหละทุกระยะ แต่แนะนำว่าเอาไว้สำหรับวัน racing นะครับหรือวันที่เพื่อนๆอยากจะซ้อมแบบทำความเร็วนะครับอย่างเช่นพวก Tempo Day Interval Day อะไรแบบนี้ดีกว่า Interval เนี่ยจริงๆมันมี Cloud Flow นะ Cloud Flow ผมว่านั้นน่าจะสนุกกว่านะครับเพราะว่าพื้นโฟมมัน firm แบบนี้หน่อยนึง คู่นี้มัน นุ่มแบบ นุ่มไปหน่อยเวลามันกด ทำความเร็วจัดๆเนี่ยมันจะอาจจะดูดแรงเราบ้างอะไรเงี้ยครับใช้ Cloud Flow น่าจะดี แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นคาร์บอนตอนนี้ ของ On ก็จะมีแค่คู่นี้แหละมั้งคู่อื่นไม่มีคู่อื่นเป็น Speedboard หมดนะฮะ Speedboard ก็จะเป็นพวกแผ่นไนลอนอาจจะมีผสมเอ่อ infused carbon บ้างอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด แทบปัจจุบันไม่มีนะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นไนลอนหมดนะครับเป็นแผ่น Speedboard เป็นไนลอนทั้งหมดนะฮะ ก็ คู่นี้ก็ full marathon ได้แน่นอนนะครับใส่หล่อๆเนี่ยได้แน่ แต่ราคาเนี้ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับ คือถ้าไม่ติดเรื่องงบประมาณนะ แล้วก็อยากได้ผมก็ยังเชียร์ว่าเออมันก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใส่แล้ว racing ได้แบบโอเคเลยอ่ะดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าต้องเก็บเงินหรือว่าต้องผ่อนรายเดือนหลายเดือนหน่อยหรืออะไรเงี้ยคือ ถ้างบมันไม่ถึงจริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ มันมีรองเท้า แบรนด์อื่นรุ่นอื่นเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งในของ On เองเนี่ยมันก็มีรุ่นอื่นที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆมากกว่านะครับ อย่างถ้าเอา Racing นะของ On เนี่ยอย่างดูพวก Cloud Monster สอง ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Monster Hyper ก็ได้นะ เออผมว่า สอง คู่นั้นน่ะ เอ้แต่ Monster Hyper ก็แอบแรงนะ <laughs> Monster Hyper นี่ก็ผลักไป เก้าพัน นะ เก้าพันสี่ร้อย ใช่ไหมอืม Monster อ่ะ Monster ได้อยู่นะ สบายๆเลย ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออ Monster สอง เนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ใส่ Racing ได้แบบสบายๆเลย ถ้า Easy Running โอ้โห เยอะแยะ On นี่ขึ้นชื่อเรื่อง เอ่อความสบายในการสวมใส่นะครับ ก็คู่นี้อย่างที่บอกไปเลยนะ ถ้างบถึงรักแบรนด์นี้ชอบแบรนด์นี้ชอบดีไซน์นะครับอ่าแล้วก็งบถึงด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จัดได้เลยนะครับ Cloudboom Strike แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆงบไม่ถึงจริงก็ไม่แนะนำครับไม่แนะนำ มันราคามันแรงไปหน่อย มันมีคู่อื่นที่น่าจะ เหมาะกว่านะครับผมเอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราบอกเรื่องความมั่นคงของเท้าคู่นี้ไปยัง บอกไปแล้วนะใช่ไหมเพราะตอนผมใส่เดินมาเนี่ยคือยืนน่ะโอเค แต่พอเดินปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะครับเพราะโฟมมันนุ่มมากอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้นุ่มจนยวบนะมันยังพอประคองเท้าได้แต่ก็สัมผัสได้แหละว่าเดินแล้วไม่ค่อยสบาย ทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นของผมครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับ On Cloudboom Strike นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างกับคู่นี้คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ กลับมาที่ Outdoor Studio ของเรานะครับกับ Cloudboom Strike คู่นี้ครับเพื่อนๆครับส้นเท้าสูงอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับหน้าเท้าสูงที่ สามสิบห้าจุดห้า drop อยู่ที่ สี่ นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคาขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สีนี้เป็นสีที่สองนะแล้วก็ก่อนก่อนหน้านี้จะเป็นสีสีหลากสี เหมือนพรายอะหลากสี นั้นคู่นี้เป็นสีที่สองมีสีที่สามสีเหลืองและเดี๋ยวผมว่ามันคงมีอีกหลายสีตามมานะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เตรียมตัวกันได้นะครับไปจัดกันได้ต้องเร็วนิดนึงนะสำหรับรองเท้า On เวลาออกรุ่นใหม่ๆมา หมดเร็ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่กระแสความนิยมของรองเท้า On มันเพิ่มมากขึ้นนะครับหมดเร็วมากเลยผมไปที่ญี่ปุ่นมาล่าสุดที่โตเกียวอ่ะ ไปที่ร้านยอดฮิตของคนไทยก็คืออัลเพนโตเกียวตรงชินจูกุครับเข้าไปเขาตั้งกอง On แบบเยอะมากนะ แล้วก็มีคนไทยเนี่ยเป็นลุมซื้อกัน เออหยิบกันโอ้ย Cloud Monster สองที่เราเอามาใส่วิ่งซ้อมทำความเร็วพวกนี้กันนะเขาก็ใส่เดินกันนะ ซื้อกันแบบ หยิบกันแบบเอารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มีแต่คนไทยนั่นเลยครับ ผมก็ แอบตกใจนิดนึงนะครับ นึกว่าอยู่ ห้างในประเทศไทยซะอีกนะ <laughs> มีแต่คนไทยแล้วก็คุยกันเนี่ยแม่ผมก็เป็นหนึ่งคนที่เข้าไปซื้อนะครับเขาอยากได้ Cloud ห้าเอ๊ะผมจำไม่ได้ผมซื้อ Cloud ห้า Cloud หกให้แก น่าจะรุ่นหกมั้งสีขาวนะครับพอดีไปที่นู่นก็ใจจังหวะพอดีแล้วราคาก็โอเคด้วยแหละราคามันได้ประมาณสัก สี่พัน สี่พัน ต้นๆเออถูกกว่าไทยเยอะนะไทยราคาป้าย หกพันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีโอกาสบินไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็แนะนำว่าซื้อที่ไทยก็ดีนะครับยังมีโอกาสได้ลองได้สวมได้อะไรแบบนี้นะจะได้รู้ว่าเรานะเหมาะกับไซส์ไหนนะครับแล้วก็ได้ลองสวมลองใส่ดูแล้วก็ได้ลองเดินดูอะไรอย่างนี้ในร้านจะได้ลองดูหลายๆรุ่นนะครับ ไปที่นู่นก็อาจจะมีโอกาสได้เลือก หรือถ้าจังหวะไม่ดีอ่ะ คือถ้าคุณถ้าเพื่อนๆตั้งใจจะไปซื้อนู่นจังหวะดีๆก็อาจจะมีของเยอะแต่ถ้าเกิดจังหวะไม่ดีไม่มีของเลยอันนี้ก็จะเสียโอกาสไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสผมแนะนำว่าซื้อที่เมืองไทยก็ดีนะครับ ในแอปส้มอย่างเงี้ย Shopee เนี่ยเขาก็มีโค้ดส่วนลดมานะพอลดแล้วเนี่ยราคามันก็ไม่ได้ต่างกับ ไปญี่ปุ่นนะครับถ้าต้องตีตั๋วไปญี่ปุ่นซึ่งตั๋วเครื่องบินก็ไม่ถูกนะผมว่าก็ซื้อเมืองไทยไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ On ก็วางขายนะครับที่ M-Lab ก็จะมีที่ Emporium นะครับ ที่ Central World ที่เมกะบางนาที่ผมคุ้นๆนะ ที่ไอคอนมีไหม ไอคอนไม่แน่ใจว่ะ ไอคอนไม่แน่ใจเลยอ่ะ แต่ว่าสามที่ที่ผมจำได้แน่ๆนะที่ M-Lab ที่เอ่อที่ Emporium มีนะครับที่ Central World มีแล้วก็ที่เมกะบางนาสามที่นี้ผมเห็นแล้วผมเห็นช็อปแล้วด้วยมีแน่นอนนะครับแต่คู่นี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องรอต้องหาจังหวะเข้าไปดูดีๆแต่ผมคิดว่าตอนนี้มี ถ้าจำไม่ผิดนะสีเหลืองเห็นอยู่นะครับแต่สีนี้อาจจะไม่มีแล้วนะครับแต่ก็ต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีแต่เราหรอกที่สนใจนะครับมันก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับหรือจะเป็นคนทั่วๆไปนี่แหละที่สนใจรองเท้าแบรนด์นี้อยู่นะครับแล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของราคาเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของอะไรมากมายไม่ได้คิดหรอกครับว่ามันเหมาะกับใครอ่ะแต่เขารู้อย่างเดียวว่าเขาอยากได้รองเท้าที่แพงที่สุดในร้านอ่ะว่ามันคือรุ่นไหน ผมก็เจอบ่อยตอนที่ผมไปถามน้องๆพนักงานขายเขาว่าว่าวันที่มันออกจำได้สีแรกที่รุ่นนี้ออกนะไอเนี่ย Cloudboom Strike ออก ผมถามว่าใครมาซื้อปรากฏว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวอาหรับมั้งเดินเข้ามาถามว่ารุ่นไหนแพงสุดในร้าน ไอ้น้องคนนี้ก็ซื่อไง อ่ะรุ่นนี้ครับเพิ่งมา โอเค I take it I take it โอเค คือบางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจนะครับว่ามันเหมาะกับเขาหรือเปล่า แต่เขาแค่สนใจว่าราคามันแพงที่สุดในร้าน หรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากได้รองเท้า On เอาเบาๆที่สุดนะ น้องเอาเบาที่สุดมาให้พี่เลยนะ ไอ้คู่นี้ก็เบาสุดอีกไง สองร้อยสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ยังไงครับ ก็จัดไปราคาไม่เกี่ยงไม่มีผลไม่มีปัญหาก็ซื้อได้นะครับ แต่จริงๆถ้าได้มีโอกาสดูคลิปผมอยากฝากไว้นะครับว่ารองเท้าทุกคู่มันมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ อยากให้ค่อยๆลองหารองเท้าที่มันเหมาะกับเราดีกว่า อย่าไปคิดว่ารองเท้าที่มันแพงราคาดี ราคาแพงที่สุดเนี่ยมันจะต้องดีที่สุดเสมอไป หรือรองเท้าที่เบาที่สุด มันจะต้องเข้ากับรูปเท้าของเราจะต้องเหมาะกับเรานะครับ ก็อยากฝากเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ เพราะว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดบอกเพื่อนๆเสมอ แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ไม่ใช่คู่นี้ที่แพงที่สุดแล้วจะเหมาะกับคุณนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย